สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสลักจิตราชศิลา นักกายภาพบำบัดชำนาญการ กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูโรงพยาบาลร้อยเอ็ด วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับท่าบริหาร เพื่อการยืดเส้นยืดสายคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ ในตอนแรกจะพาท่านไปรู้จักท่าบริหารยืดกล้ามเนื้อช่วงบน เช่น คอบ่าไหล่ แขนและมือก่อนนะคะ ท่ายืดกล้ามเนื้อคอและบ่า แขนด้านที่ต้องการจะยืดให้ไขว้หลัง เอียงศีรษะไปฝั่งตรงข้าม จากนั้นใช้มือดึงให้หูชิดไหล่นะคะ ดึงค้างไว้หูชิดไหล่ ประมาณ 10 วินาที ทำข้างละประมาณ 10 ครั้งนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ให้แขนไขว้หลังเหมือนเดิม แต่เป็นท่าหมุนศีรษะก่อน หมุนศีรษะ ไปด้านตรงข้ามนะคะ ก้มมองไหล่ จากนั้นใช้มือข้างหนึ่งดึงยืดลงค้างไว้ 10 วินาที หมุนศีรษะก้มมองไหล่ ดึงยืดค้างไว้ 10 วินาที ทำข้างละ 10 ครั้งนะคะ สำหรับนี้เป็นด้านหลัง ยืดคอบ่าไหล่เช่นเดียวกันนะคะ แขนด้านที่ต้องการจะยืดไขว้หลัง เอียงศีรษะหูชิดไหล่ด้านตรงข้าม ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ให้ใช้มือด้านตรงข้าม ดึงยืดค้างไว้ อันนี้อีกท่าหนึ่งนะคะ แขนไขว้หลังเช่นเดิม หมุนหน้า ก้มมองหัวไหล่ จากนั้นใช้มืออีกข้างหนึ่งดึงลงนะคะ ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที หมุนหน้าไปฝั่งตรงข้าม ก้มมองหัวไหล่ จากนั้นก็ดึงยืดลงไปค้างไว้ ประมาณ 10 วินาที ทำข้างละ 10 ครั้งได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อแขนและสะบัก ดึงยืดค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ทำข้างละ 10 ครั้ง วันหนึ่งทำสัก 2-3 รอบก็ได้นะคะ ยืดกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลัง ดึงยืดค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ทำข้างละ 10 ครั้งเช่นเดียวกันค่ะ ยืดกล้ามเนื้อแขนและมือโดยให้บิดออกด้านนอกเล็กน้อยนะคะ บิดออกด้านนอกเล็กน้อย ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ทำข้างละ 10 ครั้งค่ะ หงายฝ่ามือนะคะ บิดเข้าด้านใน ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ทำข้างละ 10 ครั้งเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อช่วงล่างนะคะ หลังสะโพก ขาและน่อง ถ้ายืดกล้ามเนื้อหลังนะคะ ให้ดึงหัวเข่าเข้าชิดอก ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ทำข้างละ 10 ครั้งนะคะ เมื่อครบแล้ว เราอาจจะสามารถทำได้ทั้งสองข้างพร้อมกันนะคะ โดยการดึงเข่าเข้าสองข้างชิดอก ค้างไว้ 10 วินาที ทำ 10 รอบเช่นเดียวกันค่ะ ถ้ายืดกล้ามเนื้อหลังในท่านั่งนะคะ ให้นั่งทับขา จากนั้นโน้มตัวลงค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ทำ 10 ครั้ง เมื่อครบ 10 ครั้งแล้ว เราก็เปลี่ยนเป็นเอียงซ้ายและเอียงขวา ข้างละ 10 ครั้งค่ะ แต่ละครั้งค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ ถ้ายืดกล้ามเนื้อสะโพก ขาไขว่ห้างนะคะ แล้วก็ดึงเข้ามาหาอก ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ทำข้างละ 10 ครั้งค่ะ ถ้ายืดกล้ามเนื้อขาด้านในนะคะ ให้กางขาออกข้อเท้าชิดกันนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้า ค้างไว้ 10 วินาที ทำ 10 ครั้งได้เลยค่ะ ถ้ายืดกล้ามเนื้อเอวและขาด้านนอกนะคะ ให้ยกขาข้ามไปฝั่งตรงข้าม จากนั้นบิดเอี้ยวลำตัว ค้างไว้ 10 วินาที ทำ 10 ครั้งได้เลยค่ะ ถ้ายืดกล้ามเนื้อขาด้านหลัง เหยียดขาโน้มตัวไปข้างหน้า มือแตะปลายเท้า ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ทำ 10 ครั้งนะคะ หากมีอาการตึงมากๆนะคะ สามารถพับขาข้างใดข้างหนึ่ง โดยองศาที่การพับ ไม่ทำให้เกิดอาการปวดเข่านะคะ โน้มตัวไป ค้างไว้ 10 วินาที ทำข้างละ 10 ครั้งได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อสะโพกในท่านั่งนะคะ นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิง ขาไขว่ห้างนะคะ โน้มตัวไปแตะที่พื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ หน้ามองตรง ค้างไว้ 10 วินาที ทำข้างละ 10 ครั้งได้เลยค่ะ ยืดต้นขาด้านหน้านะคะ โดยให้มีมือจับที่มั่นคง จากนั้นมืออีกด้านจับที่ข้อเท้า ดึงขาไปด้านหลัง ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ทำข้างละ 10 ครั้งนะคะ ยืดกล้ามเนื้อน่องโดยขาข้างที่ต้องการจะยืดอยู่ด้านหลัง บิดปลายเท้าเข้าเล็กน้อย ส้นเท้าชิดพื้น โน้มตัวไปข้างหน้า มือดันผนังไว้ ค้างไว้ 10 วินาที ทำข้างละ 10 ครั้งนะคะ หรือหากมีไม้กระดานนะคะ บิดปลายเท้าเข้าข้างใน โน้มตัวไปยืนยืดค้างไว้ 10 วินาที จากนั้นทำซ้ำ ข้างละ 10 ครั้งได้เลยค่ะ หากท่านมีข้อสงสัย ติดต่อสอบถามได้ที่ กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู โรงพยาบาลร้อยเอ็ด โทร 043 518 200 ต่อ 2139 ขอบคุณค่ะ